สวัสดีครับ พาพุงตะลอนมาแล้วครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าท่า ร้านอยู่ก่อนถึงปากทางโคกกรวดนะครับ ซ้ายมือ นี่ครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ มีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับ หมูสะเต๊ะก็มีลูกชิ้นก็มีครับ ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะครับ ร้านเปิดเวลา แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ แล้วก็มีแกร็บมีไลน์แมนส่งด้วยนะครับ มาแล้วครับ ดูหน้าตาเอาครับว่าน่ากินขนาดไหนสีสันถือว่าใช้ได้เลยนะครับ รสชาติก็โอเคนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาชิมกันนะครับ อยู่ปากทางโคกกรวดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้พาพุงตะลอนต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ